สวัสดีค่ะ ยามเช้าตอนฝนตกค่ะ วันนี้มาดูสวนตอนฝนตกกันนะคะ อันนี้เป็นต้นแคคตัสน้อยๆ หลากหลายพันธุ์นะคะ ถนอมไว้ในหลังคาโปร่งแสงค่ะ อันนี้เป็นการกราฟต้น อันนี้เรียกว่าลูกกอล์ฟนะคะ ลูกกอล์ฟ นี้สตรอเบอรี่ ยิมโน อันนี้ชื่อแมมอิพินะคะ แมมอิพิ นี้เป็นต้นที่เรากราฟแล้วนะคะ ต่อไปเป็นสวนสับปะรดสี เค พี นะคะ อันนี้ที่นั่งเล่นฝนตก หญ้าเขียวชอุ่มนะคะ ต้นมะขามหวาน ชุ่มฉ่ำอ่ามาดูทางนี้บ้าง สดชื่นไหม ใบไม้เขียวขจีชุ่มฉ่ำทุกจุดนะคะ นกบินไปหากินตอนเช้าอ่ามาดูปลาบ้างปลา นี่ไลทอปนะคะ ไลทอปอ่าชมสวนตามระเบียงนะคะ ต่อไปเป็นสุนัขสองตัว เลี้ยง ชิค แคคตัสอยู่ ถ้วยข้าวต้มนะคะ ใส่แคคตัสซะเลย ต่อไปดูบัว บัวม่วงนะคะ อ่ามาดูปลา ปลาของเรา ปลาเงินปลาทองมีสองตัว อ้าว รอกินอาหารเหรอ ให้แล้วนะ ให้แล้วเมื่อกี้นี้ไง ออกมาอีก อ้าว ต่อไปก็ชมทั่วๆนะคะ เย็นชุ่มฉ่ำไปหมด อ้าวว่าไงจ๊ะสองคน เงาะดำ ชายหญิง สวัสดีจ้า ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ